การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน และการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วงปีการศึกษา 2564 โรงเรียนปฐมวิทยาคาร ได้ถูกจัดให้เป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง ตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายให้เขตพื้นที่การศึกษา ประสานงานกับโรงเรียนในสังกัด เพื่อจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนปฐมวิทยาคาร ได้มีการประชุมวางแผน เพื่อเตรียมดำเนินการจัดการเรียนการสอนสองรูปแบบ ได้แก่ On Hand และออนไลน์ โดยมีการสำรวจความพร้อม และความต้องการของนักเรียน เพื่อการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนมากที่สุด แนวปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้วางแผนจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยได้ทำการคัดกรองความสามารถในการอ่านและเขียน ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตลอดจนมีการวางแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง หรือพัฒนาสมรรถนะการอ่านชั้นสูงของนักเรียนแต่ละระดับชั้นตามนโยบายที่กำหนด โดยพิจารณาจากผลการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จากสรุปรายงานผลการประเมินดังกล่าวพบว่า จำนวนนักเรียนที่มีผลการประเมินในระดับปรับปรุงและพอใช้ เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 18.97 ซึ่งมีปริมาณสูงและจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน จึงได้มีการวางแผนเพื่อปรับปรุงและพัฒนา โดยให้มีการสำรวจความพร้อมและความต้องการของผู้เรียน พบว่า นักเรียนส่วนใหญ่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ จึงได้มีการสร้างช่องทางสื่อสารออนไลน์ระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook และ LINE มีการสร้างกลุ่มห้องแชทในทุกระดับชั้น เพื่อเป็นช่องทางสำหรับติดตามและแลกเปลี่ยนข่าวสาร และใช้ในการมอบหมายใบงานและเอกสารประกอบการสอนประจำสัปดาห์ให้แก่นักเรียน ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นไปตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กำหนด นอกจากนี้ ครูผู้สอนยังมีการจัดทำสรุปองค์ความรู้เป็นไฟล์ เพื่อใช้สำหรับทบทวนหรือติดตามเรียนย้อนหลัง ในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ตามตารางสอนที่กำหนดอีกด้วย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 กิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ รายวิชาภาษาไทย ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ครูผู้สอนจะใช้สื่อบนเว็บไซต์ YouTube เพื่อช่วยสอน และมีการตรวจสอบการอ่านออกเสียงของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการส่งคลิปวิดีโอการฝึกอ่านออกเสียง ในส่วนของการเรียนออนไลน์ หลังจากจบบทเรียนในแต่ละวัน จะมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึก และส่งให้ครูผู้สอนผ่านทางช่องทางออนไลน์ ครูตรวจสอบความถูกต้อง และอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ต้องแก้ไข ในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ ครูผู้สอนจะนัดหมายให้มารับและส่งใบงานสัปดาห์ละ 1 ครั้ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นั้น มีการเรียนควบคู่กับการทำกิจกรรม มีการมอบหมายให้ทำแบบฝึกหัดรายวิชาภาษาไทยและเฉลยในท้ายชั่วโมงเรียน ตลอดจนการนำเทคโนโลยีและสื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยสอน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนยิ่งขึ้น เช่น การทำแบบทดสอบก่อน หลังเรียน บนเว็บไซต์ Google Form การรับส่งใบงานบนเว็บไซต์ Live Worksheet การเข้าร่วมประกวดตอบปัญหาภาษาไทย และร่วมสนุกกับเกมการแข่งขัน เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ บนเว็บไซต์ Kahoot และ Quiz อีกทั้งครูผู้สอนยังสรุปความรู้เป็นไฟล์รูปแบบการนำเสนอ PowerPoint และ PDF เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ทบทวนเนื้อหาที่เรียน เหมาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือเรียนย้อนหลัง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนักรักอ่าน เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยให้นักเรียนส่งคลิปวิดีโอการอ่านบทอาขยานตามที่ครูกำหนด เพื่อฝึกทักษะการอ่านออกเสียงอีกด้วย